แล้วใช้ไงวะ กระดาษออก หึ อ๋อ ไม่ได้ออโต้เหรอ
ว้าย บอสคะ
ครับ
ทำอะไรอะคะ
อ๋อปริ้นไม่ออกครับไม่ไม่ไม่รู้เป็นไร
โอ้ปิดเครื่องก่อนเถอะค่ะตอนนี้
อย่าไปช่วยครับพี่อ๋อย นี่น้อง น้องทำอะไรเนี่ย ทำไมเครื่องมันถึงเป็นแบบนี้
เออ ไม่รู้อะครับ
ไม่รู้งั้นเหรอ พี่อ๋อย
ค่ะ
จัดการเลยครับ เรื่องง่ายๆแค่นี้ทำไมถึงทำไม่ได้ครับ แค่ถ่ายเอกสารเองแถมยังทำเครื่องพังด้วย ต้องอบรมนะครับพี่อ๋อย
อุ๊ยแต่เจ๊อ๋อยว่า
จบวันนี้ครับพี่อ๋อยไม่มีการล้างแค้น
<coughs> นี่ น้องกันคะพี่บอกแล้วใช่ไหมคะว่าเรื่องถ่ายเอกสารเนี่ยไม่รู้ก็ต้องถามสิคะดูสิกดผิดพลาดไปหมดเครื่องพังเกิดไฟดูดตายมาน้องกันตายไปคนแถวนี้ก็เสียใจแย่สิคะแล้วพวกเราจะอยู่ยังไงแล้วอะไรเนี่ยพังทีนึงนะโอ้โหสั่งมานานนะคะกว่าจะได้แล้วสั่งคือรอนานคนรอมันท้อใจค่ะอย่าคิดว่าตัวเองเก่งเจ๋งแล้วก็รู้ซะทุกเรื่องสิคะ
อุ้ย ประโยคสุดท้ายนี่แรงไปปะวะ แต่ประโยคสุดท้ายนี่โคตรเด็ดเลยพี่อ๋อย
ค่ะ
<coughs> ยังไงก็ตามผมต้องการเอกสารภายในสิบนาทีนี้ เข้าใจ พี่รีบนะ
อ๋อยก็พูดไปตามเนื้อผ้านะคะอย่าโกรธอ๋อยนะคะ นี่บอสค่ะมีปุ่มเปิดค่ะอันนี้ถ่ายขาวดำอันนี้ถ่ายสีอันนั้น Wi-Fi กดปุ๊บไลฟืดค่ะง่ายๆบอสทำได้
ได้ครับ อืมปริ้น
เก้านาทีห้าสิบห้าวินาทีตรงเวลาแต่ผมลืมไปเพราะผมไม่ใช้แล้ว เดี๋ยวผมอ่านในเมลเอาก็ได้
นี่คุณ
ทำไมเหรอครับ มีปัญหาได้ยังไงครับ เดี๋ยวก่อน ออกไปแบบเนี้ย เดี๋ยวใครเขามาเห็นหาว่าผมใช้แรงงานคนแก่
นี่คุณ
อ๋อลืมไป วันนี้เป็นเด็กฝึกงานนี่นา เป็นบอสที่มันสบายจริง
สบายเหรอครับ เดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ย คุณก็เข้าใจ
ทำไม
เปลี่ยนใจแล้วจากแค่ชอบชอบเธอเปลี่ยนไป